ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
คุณผู้ชมแนะนำนะครับแถวเจริญนครเนี่ยถ้าเกิดอยากจะพักรถนะฮะนัดเพื่อนนะฮะนั่งเล่นคอมดื่มกาแฟชิลๆแนะนำร้านนี้เลยมาหาคุณโชคได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
คุณโชคครับร้านนี้ชื่อว่า
Take a Shot Coffee Bar ครับ
ตกแต่งเองใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
โอ้บรรยากาศสบายๆน่านั่งมากเลยนะฮะอย่างนี้มาเช้าๆงี้มีเมนูอะไรแนะนำ
อ่าถ้ามาตอนเช้านะครับผมแนะนำนี่เลยครับ Take a Shot Cappuccino ร้านของเรานะครับใช้เมล็ดกาแฟนำเข้าผสมกันจนได้สูตรพิเศษชงกับนมข้นหวานนมสดคนให้เข้ากันนะครับเทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพสุดท้ายเนี่ยเรา on top ด้วยฟองนมนุ่มๆสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานคู่กับ garlic ham cheese สูตรของทางร้านเราในตอนเช้าเนี่ยได้เลยครับ
แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องดื่มนะฮะขนมมีบริการนะฮะแล้วก็นั่งสบายมากมีหลายมุมเลยนะที่ร้าน
Take a Shot Coffee Bar ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
เออปากซอยเจริญนคร สี่สิบสอง ครับในปั๊มเชลเก่าครับ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับและอย่าลืมนะครับมีข่าวดีสำหรับร้านกาแฟและผู้ใช้ทั่ว อี พี พี นะครับ อี พี พี จะแจกทองเป็นล้านในเดือนหน้านะครับติดตามรายละเอียดร่วมสนุกได้ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับกับแคมเปญ อี พี พี แจกทองเป็นล้านทั่วไทยยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวย
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไล่จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันนั้นน่ากลัว
พี่แอดสวัสดีครับโอ้้พี่แอด
ตัวแพ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่ดาวพี่แอดวันนี้พามาร้านอะไรครับ
สวัสดีครับ มาวันนี้มาแถวรามอินทราครับชื่อว่าเก่าเก็บ
พี่แอดจะเอาอะไรมาเก็บที่นี่ครับ
เมีย
อ๋ออ๋อเมียเก่าแล้ว
ครับผม
ฮะ
ผมยังไม่ได้ร้องเลยเลย
อ๋ออยากจะร้องโชว์ด้วย
เห็นเห็นพี่แอดอยากอยากให้พี่แอดเล่น
เอ้า
ตะกร้าให้ฟังหน่อย
ตีกีตาร์
ตา อ่ะเฮ้ยเฮ้ยกินข้าวกันดีกว่าไป
ฮะ อ๋อกินข้าวอ๋อหิวแล้วเหรอพี่แอด
ไปกินข้าวดีกว่าไป ตอนนี้
โอ้ยหิวแล้ว
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไป
ครับครับเอาไปเลยครับ
ดาวเร็วดาว
กินข้าวกินข้าว
กินข้าว
เราบอกข้าวนิดเดียวอ่ะ
ช่วงสามฮาพาไปชิม สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละ สอง บาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
สวัสดีครับพี่ไต่ครับผม
นี่เจ้าของร้านวันนี้ผมไม่ทำอาหารก่อนเลยทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีคนเดียว
เป็นแม่ครัวคนเดียว
เก็บเงิน
มีคนเก็บอีกคน
ไม่มีเขานี่แหละ
เฮ้ยเสิร์ฟ
เขา
เมียเจ้าของ
เขาอีก
โอ้
อย่างนี้เวลากำลังทำทำอยู่ลูกค้าเข้ามาปุ๊บ
นั่น
ก็มารับดอเออร์
ออเดอร์
รับมารับออเดอร์ปุ๊บก็ให้ลูกค้าเข้าไปทำเลย
ไม่ใช่ก็ให้ลูกค้านั่งรอทำจานนั้นเสร็จค่อยไปรับใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ
คือ้ อาหารนี่ออกประมาณไหนครับสไตล์ไหนครับผม
เออ
อาหารเนี่ยเป็นอาหารแบบบ้านๆน่ะเริ่มต้นเลยนะคะจากการที่เราเนี่ยเป็นลูกมือแม่
อืม
เป็นลูกมือแม่ตอนเป็นเด็กๆเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องทำให้เนี้ยบเพื่อเราจะได้ไม่ต้องแก้งาน
อืม ครับ อื
เนี่ยคือสิ่งที่ได้จากแม่มามีกี่เมนูพี่
ม
เยอะอยู่
อ่ะอย่างวันนี้เนี่ยเตรียมให้คุณนี่เมนูใหม่หมดเลยนะ
ผม
ก็มีผัดวุ้นเส้นใส่กระเทียมดอง
ผมไม่ค่อยได้ยินเลยนะ
แกงเนื้อมะเขือพวงหมูมะกรูด
เออ
แล้วก็มีต้มข่าปลาสลิดผัดสายบัวใส่กุ้ง
ถูกอ่า
แรกเริ่มเนี่ยเราขายของเก่าก่อน
ครับ
เราขายแล้วก็ให้เช่าแล้วก็รับฝากคือกองกองถ่ายเนี่ยเขาจะมาที่ร้านเราเพื่อมาเช่าของของเราไงคะ
อืม ครับ
อืม
คุณก็ตั้งราคาของคุณมาคุณอยากได้ตังค์คุณก็ตั้งราคามา
อืม
อ๋อ
ทีมงานที่เขามาติดต่อเราก็จะได้ให้เบอร์แล้วก็ติดต่อคุณก็ได้ตังค์
เจอผีบ้างไหมของเก่า
โอ้โหสดๆร้อนๆเลย
ไม่หรอ
เมื่อคืนนี้โอ้โหปิดร้านแล้วสามทุ่ม
จริงเหรอครับ
ทำไมฮะ
เราก็เหนื่อยจัดเลยทำงานหลายอย่างเนาะก็นั่งที่เก้าอี้โยกนั่งที่สักพักหนึ่งเริ่มแบบมันครึ่งหลับครึ่งตื่นอะแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้หลับนะ
อืม เออเคิมเคิม เคิมเคิม
อ๋อเสียงมาเลยค่ะ
ว่า
กูจะฆ่ามึง
ฮะ
กูจะฆ่ามึง
เฮ้ย
อุ้ยตกใจร้องกรี๊ดลั่นเลย ลืมตาขึ้นมาอ้าว นั่นนางริ้วทองนี่นา
โอ้โห
โอ้
ดูละครนะสิ
วันนั้นผมไปเจอเจอแบบ
เจออะไรครับ
ทางเข้าร้าน น่ากลัวมาก
ร้านนี้อยู่ไหนครับ
อยู่เลียบทางด่วนรามอินทรา
อืม
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมให้สังเกตประดิษฐ์มนูธรรมสามสิบเอ็ดอ่ะ
ครับ ครับ
พอเห็นสามสิบเอ็ดปุ๊บก็ขับมาช้าๆชิดๆมาเลย
ชิดไปเลย ต้องขอบคุณพี่มากเลยที่ให้ข้อมูล
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ต่า
เดี๋ยวพวก
ขอบคุณค่ะ
ยครับผม
ผมขออนุญาตโซ้ยก่อนเลยนะ
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
โอ้ยอ่ะชนถ้วยสักนิดนึง
มา
ค่ะค่ะ
ช่วยแอร์แพ็คนี่
ค่ะ
นี่
เก็บร้อนก็ร้อนเก็บเย็นก็
เก็บร้อนเก็บเย็น
ค่ะ
เย็น
เปิดหลายชั่วโมงนะไม่เหมือนร้านเขา
ค่ะ
ทำไมครับ
เปิด สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดแล้วขายก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้ขายดีเหรอ
หม้อก๋วยเตี๋ยวรั่วครับ
เฮ้ยเอาละครับเรามาเลือกป้ายกันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเลือกนะครับเรามีถ้วย อี พี พี จี พี พี เอส หนึ่งชุดนะครับมอบให้กับพี่ต่ายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุดนะครับตรงนี้มีสองแผ่นป้ายนะครับป้ายที่หนึ่งนะครับ อี พี พี Food Liner ชามสะอาดป้ายที่สอง อี พี พี ถ้วย Air Pack เลือกมาหนึ่งป้ายครับจะมีหนึ่งคนนะครับที่ไปช่วยทำความสะอาดของเก่า
ไปนี้ค่ะ
อ้าวป้ายนี้ป้ายที่สอง หนึ่ง สอง สามโดนไม่โดนไม่โดน อ้าวไม่โดนเพราะฉะนั้นคนที่โดนพี่แอดนะฮะพี่แอดโดนทำความสะอาดของเก่านะฮะขอบคุณพี่ต่ายด้วยวันนี้นะคร
ขอบัคุณครับ
บ แล้วก็ถ้าเกิดมาทานอย่าลืมนะครับร้านนี้โทรมาจองก่อนแล้วรอหน่อยห้ามบ่นนะครับ
อากาศงี้ฝุ่นเยอะที่นี่ เดี๋ยวก็ล้างเดี๋ยวก็เช็ดตลอด เออเสร็จสักที จะเอ้า อะไรเนี่ย แป๊บเดียว ฝุ่นจับอีกแล้ว โอ้ยคนแถวนี้ปอดจะพังหรือเปล่าเนี่ยสองสามรอบแล้วทำไมยังมันยังมีอีกเยอะแยะเนี่ย โอ้ย แม่ทำไมมันล้างยากเช็ดเย็นขนาดนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแป๊บเดียวฝุ่นมาอีกแล้วโอ้ยอีกกี่วันอีกกี่เดือนอีกกี่ปีจะเสร็จแล้วเนี่ย
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
เดี๋ยวนี้อยากกินนะฮะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงพนมสารคามแล้วกรุงเทพก็มีมาหาพี่กบได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สูตรจากพนมสารคามแท้ๆพี่
ค่ะแน่นอนเลยค่ะพี่เป็นคนพนมเลยนะคะค่ะ
อ๋อแล้วมันมีกี่ไส้ฮะ
ของเราจะมีทั้งหมดเจ็ดไส้นะคะมีกุ้ยช่ายหน่อไม้เต้าหู้หมูสับกระหล่ำเห็ดหอมไส้ถั่วงอกถั่วฝักยาวแล้วก็ไส้หวานไชโป๊ค่ะ
โอ้ดีเลยถ้างั้นวันนี้เพิ่มอีกไส้อย่างผมนะฮะไส้ศึกครับจะมาล้วงความอร่อยของน้ำซุปพี่หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะน้ำซุปต้องใสปรุงให้ได้รสชาติอร่อยกลมกล่อมพี่ใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงช่วยเพิ่มรสชาติให้น้ำซุปเข้มข้นน่าทานยิ่งขึ้นแถมยังช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
ชิมไปแล้วครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านพี่กบนะครับตอนนี้มาลุ้นครับปลาเป้ารับโชคกับฟ้าไทยปลาได้ หนึ่งพัน รับไปพร้อมผลิตภัณฑ์เลยครับถ้าเกิดปลาพลาดรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
นี่ครับลูกดอกพร้อมแล้ว หนึ่งพัน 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 โอ้โอ้ อ้าวนี่ครับรับไป หนึ่งพัน บาทอย่าลืมแวะมาชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับรวมไปถึงข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับข้าวปีกไก่ตุ๋นนะครับร้านพี่กบอยู่ไหนครับ
อยู่ในซอยโยธินพัฒนาสามเลียบทางด่วน รามอินทรานะคะ
วันนี้ผมก็มีรางวัลมอบให้ หนึ่งพัน บาทที่ปาเป้าได้นะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับเอาไว้ทำน้ำซุปอร่อยๆขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด